สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าคู่หนึ่งครับ ที่ผมใช้มาแล้ว 2 ปี แล้วก็ใช้มากว่า 2,000 กิโลเมตรครับ นั่นก็คือ Nike Zoom Fly 4 ครับ ตอนนี้จะเป็นตอนรีวิวรองเท้าเก่านะครับ จะแชร์ประสบการณ์การใช้ และผลตอบรับที่ได้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งคู่เนี้ยครับ ผมใช้มาแล้วกว่า 2,000 กิโลเมตรครับ น่าจะบวกๆครับ แล้วก็ใช้มา 2 ปีครับ เป็นรองเท้าคู่ใจที่ผมใช้วิ่งมาราธอนแรก half หลาย half มากครับ แล้วหลายมาราธอน แล้วก็ใช้จบ ultra มาแล้วครับ ระยะ 10 ชั่วโมงครับ คู่นี้เลย คู่เดียวจบครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันว่าหลังการใช้งานนะครับเป็นอย่างไรบ้าง และหลังปลดประจำการผมรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ตอนเปิดตัวในปี 2022 ครับ ราคา 5,800 บาทครับ แต่ผมซื้อตอนปี 2023 ครับ ลดประมาณ 50% ครับ ประมาณ 2,000 ต้นๆ 2,200 หรือ 2,400 เนี่ยครับ ถ้าจำไม่ผิดผมซื้อมาในราคานี้ครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าตอนนั้นเป็นคู่ซ้อมของVaporfly Next Percent 2ครับ ในปีนั้นเลย ก็ตัวนี้จะเป็นรองเท้าซ้อม แต่ว่าผมซื้อมาเป็นรองเท้าแข่งครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นนักวิ่งที่ขาแรงมากครับ เป็นการลองวิ่งเพิ่งเริ่มหัดวิ่งครับ ตอนนั้นก็วิ่งมาราธอนแรกก็ไว้ใจคู่นี้เลยครับ แล้วก็ถูกใจมากๆในการใช้งานนะครับ แล้วก็ติดใจเอาไปใช้ระยะ ultra มายาวนานมากครับคู่นี้ ใช้ยันปีที่แล้วครับ ปลายปีที่แล้ว 2024 ใช้สุดท้ายก็คืองานบางแสน 21 ครับ คู่นี้ก็ได้เอาไปใช้ด้วย <laughs> ผมขอพูดสเปคอย่างคร่าวๆนะครับ เพราะว่าน่าจะพูดไม่เยอะแล้ว เพราะมันผ่านมานานแล้วคู่นี้ก็ใช้เทคโนโลยี Intellimate ครับ ค่อนข้างระบายอากาศได้ดี แล้วก็เป็นเทคโนโลยี Flyknit ตรงบริเวณหน้าเท้าแล้วก็บริเวณส้นตรงนี้ครับ Flyknit ก็สวมเหมือนประมาณ feel แบบถุงเท้าครับ ใส่สบายครับ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมชอบนะ เพราะว่ามันใส่ง่ายครับ แล้วก็หลุดยากด้วยเป็นเทคโนโลยี Flyknit ยืดๆแบบเหมือนสวมถุงเท้าครับ ผมชอบมากเลยเทคโนโลยีนี้เวลาผมไปซื้อรองเท้าใหม่ ผมมักจะมองที่มันเป็นเทคโนโลยีเนี่ยครับ เพื่อนำมาใช้งานเพราะว่าผมรู้สึกติดใจมากครับ กับเทคโนโลยีนี้นะครับ ก็อันนี้คือด้านผ้าด้านนอกนะครับ upper นะครับ จะประมาณนี้ ส่วนโฟมที่ใช้นะครับ เป็นโฟม React นะครับ ก็แน่นนุ่มนะครับ ส่งตัวได้ดี พร้อมยังมีแผ่น carbon plate เต็มแผ่นนะครับ อยู่ภายใน ก็ช่วยส่งแรงได้ดี แน่นอนอันนี้ให้มาเยอะครับ ให้คาร์บอนเต็มแผ่นเลยนะครับ รุ่นนี้ครับ ซึ่งผมใช้คู่นี้เป็นทั้งซ้อมทั้งแข่งนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีที่ให้มาก็มากเพียงพอนะครับ มีทั้งแผ่น carbon plate นะครับ น้ำหนักนะครับก็ไม่ได้เยอะมากครับ ประมาณ 288 กรัมในไซส์ 10 US ผู้ชายนะครับ ผมว่าโอเคเลยครับสำหรับในการแข่งการซ้อมนะครับ แล้วก็ราคาประหยัดด้วย 2,000 ต้นๆ ใช้คุ้มประมาณ 2 ปีครับ ในระยะประมาณ 2,000 กิโลบวกๆครับ ผมใช้ทั้งซ้อมทั้งแข่งเยอะมากครับคู่นี้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ drop นะครับ drop ทั้งหมดหน้าหลังนี้มี 8 มิลครับ ก็เหมาะกับเป็นรองเท้าแข่งนะครับ ก็มันจะทำเทียบเท่ากับ Next Percent 2 ตอนนั้นนะครับ feeling แล้วก็เป็นพื้นนะครับ 2,000 กิโลครับ ก็สึกไปด้านข้างผมลงส้นด้านข้างตรงนี้ครับ ช่วงวิ่งใหม่ๆ ผมจะลงประมาณส้นเท้าตรงนี้ แต่ว่าพอฝึกมาเรื่อยก็จะลงประมาณนี้แหละ ฝึกมาเรื่อยเมื่อปีที่แล้วก็ฝึกปรับท่าวิ่งก็จะสึกไป ความทนทานผมว่าให้เต็ม10เลยนะ มันสึกน้อยมากครับ สึกตรงนี้มันปกติอยู่แล้ว ถ้ามองด้านข้างนี้ก็ด้านข้างหายไปอยู่เหมือนกันเพราะตอนนั้นผมวิ่งใหม่ๆผมลงส้น ทนทานมากครับ พื้นนี่แบบทนมากเลย มีขาดตรง upper ด้านบนตรง Engineer Made ตรงนี้หน่อย นิ้ว ผมที่ผมเปลี่ยนเพราะว่ามันตรงเนี้ย มันขาดแล้วไง ใช้มา2 ปี <laughs> ถือว่าทนมากนะ มันคู่ที่แบบไว้ใจในการเอาไปแข่งงานสำคัญสำคัญมากครับ แล้วก็ตอนนั้นผมมีอาการหมอนรองเข่าเลยไม่ค่อยน่าฉีกขาดด้วย เพิ่งรักษามาใหม่ๆ ก็เลือกคู่นี้ครับไปใช้งานเพราะว่ามั่นใจว่ามันจะไม่ทำให้ผมเจ็บ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าในดวงใจเบอร์หนึ่งเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าพูดถึงให้ข้อดีนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ ใส่ง่ายสบายไม่บาดเท้าแน่นอนครับ ไม่มีส่วนที่บาดเท้าเราแน่นอน ถ้าแบรนด์อื่นบางแบรนด์เนี่ยผมจะโดนบาดที่บริเวณส้นหรือว่าบริเวณหน้าเท้าเนี่ย แล้วก็บริเวณขอบด้านข้างเนี่ย ก็คือให้มาค่อนข้างใหญ่อยู่ครับ ผมเป็นคนเท้าหน้ากว้างก็ไม่โดนบาดเลยถือว่าใส่สบายมากๆครับ ข้อที่2ก็คือใส่ง่ายครับได้ทั้งซ้อมทั้งเร็ว ซ้อมเร็วแบบเร็วครับหรือว่าแข่งหรือว่าวิ่งแบบ easy easy ก็นั่งวิ่งสบายครับ ข้อที่3ก็คือทนทานครับ ทีแรกนี่ผมคิดว่ามันจะกาวหลุดนะ ไม่หลุดเลย แน่นอึ๊บ คือผมนึกว่ากาวมันจะหลุดก่อนยี่ห้ออื่นด้วยซ้ำแต่มันหลุดช้าสุดเลยผมซักหลายรอบมากเลยนะ แต่มันไม่มีหลุดเลย สักนิดนึงยังไม่มีเลยทั้งสองข้างเลย ไม่มีอาการกาวหลุดเลย ทนทานมากพื้นก็สึกไป ผมว่าน้อยอ่ะใช้มา 2,000 กิโลได้เยอะเหลือเยอะขนาดนี้ครับ แล้วก็ ใช้มา 2 ปีเนี่ย จะว่าจะเป็นคู่เดียวจบก็ได้นะสำหรับผมอะ ผมใส่คู่นี้บ่อยมากครับแล้วก็ไว้ใจในการซ้อม ดีมากครับแล้วก็ข้อที่4นะครับก็คือ นุ่มเด้งประมาณนึงมันไม่ถึงกับนิ่มมากครับแต่มันนุ่ม firm ๆครับไม่ใช่แบบนุ่มยวบมันไม่ได้นุ่มยวบเท่าไหร่มันนุ่ม firm ๆแล้วก็ ไม่ถึงกับแข็งมากเกินไปนะครับก็ให้การตอบสนองที่ดีครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่โอเคเลยคนที่ไม่ชอบรองเท้าที่แบบนุ่มๆมากๆนุ่ม firm คู่นี้ก็เหมาะนะครับ และข้อที่5นะครับราคาไม่แรงมากครับเป็นรองเท้า เทรนเนอร์ที่ได้ทั้งซ้อมทั้งแข่งนะครับก็ราคาไม่ถึงกับแพงเท่ากับ super shoe เฉียดเกือบหมื่นนะครับถ้าราคาเต็มตอนนั้นก็ 5,000 ปลายๆ 5,000 กลางๆแต่ถ้าซื้อ outlet ลดราคาก็ 2,000 กว่าบาท ซึ่งใช้มา 2 ปีนี่แบบโคตรที่จะคุ้มครับคู่นี้ <laughs> ถือว่า5ข้อนี้นะครับที่ผม ชอบสำหรับรองเท้า Nike Zoom Fly 4 นะครับ และนี่ก็คือการรีวิวรองเท้าเก่าของผมนะครับที่ใช้มายาวนานกว่าเกือบ2 ปีนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็รบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปจากเรานะครับผมก็จะนำรองเท้าอีกคู่อื่นที่ผมมีอยู่รองเท้าเก่ามารีวิวให้ฟังอีก แล้วก็จะมีพอดแคสต์เรื่องวิ่งเรื่องมวย เรื่องอ่านหนังสืออะไรต่างๆอีกมากมายครับก็อาจจะมีคลิปวิ่งด้วยผมก็จะเริ่มลงงานวิ่งแล้วเพราะว่าการรักษาหมอนรองเข่าเล็กไฟนาของผมก็ค่อยๆดีขึ้นครับก็ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเดือนพฤษภาเนี่ยวันที่4เนี่ยผมจะมีวิ่ง ultra 10 ชั่วโมงครับแต่ว่าผมลงไว้ระยะ5ชั่วโมงไว้ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันได้นะครับ ท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมแอดโรส After Work ไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับขอบคุณมากครับ ครับ สบาย นมครับนม ครับ หมดแล้วมีการด้วย
ซ้อมบ่อยแค่ไหน
วินัยมานะอดทน
นี่วินัยมานะและอดทน
ได้อยู่นิดนึง อีกนิดนึงครับนิดเดียวเป็นไงบ้างครับ
คะ
ท็อป100 ให้
แต่ว่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ After Work
โอ้ยขอบคุณพี่ทีมด้วยครับ วันนี้เอาเสื้อมาแจกเป็นกำลังใจให้นักวิ่งครับ จากนั้นใส่ไข่ที่เราผัดไว้ทีแรก
นี่ ตอนนี้